วัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพาไปงมปลาเด้อจ้า มีทุกปลาเลย สระใหญ่ๆ อยู่ตลาดนัดพุ้นล่ะ ซื้อวัตถุดิบใส่ตู้เย็นอีกแล้วครับท่าน ย่างเข้าตลาด ไวๆๆ ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ปลานิลเอาจักโตเธอ เอาจักโต เพิ่นว่าเอาสองโตบ่พอ บ่พอสาม เพิ่นว่า อันนี้ก็พุงปลาซ่อนจ้า รอติดตามเมนูเด้อ เมื่อวานได้มา ได้ปลาค่อ ปลาดุก ปลานิล แล้วก็พุงปลาค่อ เมนูปลาสลัดกับข้าวนี่ละ ข่อยกินแต่ปลามื้อนี้พี่น้อง มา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  ว่าอันอาทิตย์ที่แล้วก็ว่ากินแต่หมู กินแต่หมู กินแต่ไก่ ขี้ไม่ออก เพิ่นว่า กินปลา สิว่ากินปลาเบิดอาทิตย์ก็สิว่า โอ้ย กินปลาแล้วก็คาว ก็สิว่าอีก จัดไปอีก พริกครึ่งกิโลอีกแล้วพี่น้อง กินพริกหยังมากินเก่งแท้ จักเก่งบ่เก่ง ขี้ยามใดก็แสบดากยามนั้นพี่น้อง มานี่เครื่องแกงของเราจ้า โอ้ย ส้มแข้ว อยากกินบักม่วงมัน เพิ่นว่า บักม่วงมันมันส้มอยู่ติ บ่ ส้มบ่ส้มก็อยากกินคือเก่า มันๆ หวานๆ แซ่บๆ ไปพี่น้อง ครบแล้ว กลับห้องกันจ้า หิ้วจนคอกอง นี่ปลาทูสองตัว ตัวใหญ่ๆ เลย นี่ก็มาไล่ราคา เธอจำได้บ่ ฉันสิบวก เพิ่นว่า
ปลาทูสองตัวใหญ่ๆ 65 พริกครึ่งโล 40 ปลานิล 2 โล 155 พริกแกงสองถุง 40 มะม่วง 1 โล 28 อันนี้ปลาช่อนปลาดุก มาทั้งสระวันนี้มาทั้งสระ
อ่ะ พูดใหม่
มาเบิดสระมื้อนี้ก็ปลาค่อ ปลาดุก ปลานิล ปลาขี้เดือด
ดูแต่ผมว่าร้อนไม่ร้อน ตอนนี้มีแต่เหงื่อ
ร้อนแฮง
เท่าไหร่คะ
อันนี้ 160 70 กับ 90
เป็นเท่าไหร่ล่ะ
160
อ๋อ
อันนี้พุงปลาช่อน ไม่รู้ว่านางจะทำอะไรนะ รอติดตามเมนู 50 บาท มะเขือขึ้นฉ่าย 15 ข้าว